บริษัท DITTO
ครับ
ประเทศไทยจำกัดมหาชน
อ่านะฮะงบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ
คือรายได้ก่อนรายได้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด ล้านบาท เอากลมๆ หกร้อย ล้าน
อืม
ก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาสสามของปีที่แล้วเขาทำได้ ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สัก เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ในตัวของรายได้
ครับ
มาดูอัดมาดูกำไร ขั้นต้นกำไรขั้นต้นเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท อีกบรรทัดหนึ่งที่ไฮไลท์กันไว้นะครับกำไรจากกิจกรรมการดำเนินงาน ก็คือกำไรจากการดำเนินงานนะพูดง่ายๆเติบโต ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณ จตุพรครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสามแปด
ครับ
ล้านบาทจาก
อืม
หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาทเมื่อไตรมาสสามปีที่แล้ว แล้วก็ไล่มานะฮะ บรรทัดสุดท้ายเลยนะฮะกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปีที่แล้วเนี่ยกำไร
โอ้โห
เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทกลมๆอ่าเกือบครึ่งเลย
เกือบครึ่งเลยนะ
ก็เลยทำให้ เก้า เดือนแรกนะครับกำไรของ DITTO อยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อื้อหือ
เมื่อเทียบกับ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเมื่อไตรมาสสามเอ่อเมื่อ เก้า เดือนของปี หกหก ที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตอย่างมีนัยยะนะ
ครับ
ดูจุดที่น่าสนใจคือรายได้โตแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรโตถึง
อ่า
สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
หลักๆเนี่ยเขาบอกว่า DITTO เองเนี่ยเขามีพัฒนาการครับคุณสุภชัยแฟนๆรายการฮะมีการ
ครับ
ให้ข้อมูลนะฮะที่มีการรายงานกันมา
อือฮึ
ทาง DITTO เนี่ยบอกว่าในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยเขามีเหตุการณ์สำคัญนะในเรื่องของการไปลงทุนต่างๆโดยเบื้องต้นเนี่ยหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สามคือ
ครับ อืม
DITTO เนี่ยและบริษัทย่อยเนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมตัวออกและเสนอขายโทเค็นดิจิตอล
อือฮึ
มีมูลค่าในการเสนอขายรวมไม่เกิน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักคือนำเงินไปใช้นะครับเพื่อสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโครงการปลูกป่าชายเลนอย่างเช่นการปลูกกล้าไม้
อือฮึ
ที่ได้ดำเนินการแล้วเสร็จค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเพราะว่าจริงๆเนี่ยโครงการนี้
อือฮึ
ทาง DITTO เนี่ยทำร่วมกับทางด้านกรมอุทยาน
อือฮึ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ครับ
นะครับแล้วก็คือก็ให้ชุมชนเป็นคนดูแล
อืม
ก็คือใช้ใช้คนในพื้นที่อะครับ
ครับ
ในการช่วยดูแลด้วยส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีการค่าเรื่องของบำรุงรักษาต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเอาส่วนนี้แหละครับไปขายเรื่องของคาร์บอนเครดิต
อืม
นะครับแล้วก็มีการนำมาออกเป็นโทเค็นนะครับดิจิตอลเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าเพื่อนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินหมุนเวียนเพื่อดำเนินการของบริษัทและผู้ถือโทเค็นจะมีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนจากการขายคาร์บอนเครดิต
ครับ อือฮึ อือฮึ
อ้างอิงสุทธิด้วยนั่นหมายความว่าใครที่มาลงทุนร่วมกับ
อืม
DITTO ผ่านตัวโทเค็นดิจิตอลเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็จะมีโอกาสได้รับปันผลนะ
อืม
จากคาร์บอนเครดิตที่จะขายได้ในอนาคตนี่คือหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สาม
อืม อ่า ครับ
ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
อือฮึ
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่มีการรายงานก็คือว่า ทางบอร์ดบริหารคณะกรรมการบริษัทเนี่ยมีมติอนุมัติในการร่วมลงทุนกับบริษัทบูเวนเจอร์
อือฮึ
กรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ และก็บริษัทไซเทมคอร์ปอเรชั่นจำกัด
ครับ
และบริษัทเน็ตเบย์จำกัดมหาชน
อืม
ด้วยการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคลใหม่ซึ่งมีทุนจดทะเบียน
ครับ
สิบ ล้านบาท
อืม
เพื่อดำเนินธุรกิจสินเชื่อเพื่ออู่ซ่อมรถ
อือฮึ
และ
ครับ
ธุรกิจนะครับอื่นใดตามที่ได้มีการตกลงกันไว้โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เกิดความเชี่ยวชาญของทั้งสี่บริษัท
อือฮึ
โดยบริษัทมีสัดส่วนการเข้าไปลงทุนและโครงสร้าง
ครับ
การเข้าถือหุ้นของบริษัทดังกล่าวอยู่ที่ร้อยละ สามสิบห้า ของทุนจดทะเบียนและจำนวนหุ้นทั้งหมด
อืมนะครับอันนี้ในส่วนของบริษัทจดทะเบียนใหม่เป็นบริษัทร่วมทุนใหม่
ใช่
แล้วก็จุดที่น่าสนใจเมื่อสักครู่คุณจตุพรพูดถึงตัว NetBay
อืม
NetBay ปรากฏว่าหลังจากที่ DITTO เขาเข้าไปถือหุ้นเนี่ยไตรมาสสามเขาบันทึกกำไรมาแล้วนะ กำไรสุทธิที่ได้จาก NetBay ในไตรมาสสามตามที่เขาแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับ
ครับ
สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทสามสิบเอ็ด
อื
ล้านบาทเศษๆนะอันนี้กำไรนะ
ม ครับ
เป็นกำไรที่ได้จากการรับรู้ตามส่วนแบ่งกำไรของ NetBay ก็ NetBay ก็คือเขาไปถือหุ้นตัวของ DITTO เข้าไปถือหุ้น NetBay แล้วก็บันทึกกำไรเข้ามาตามสัดส่วน สามสิบเอ็ด
อืม
ล้านบาทก็คิดเป็นถ้าดูจากกำไรหนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนี่ก็ถือว่าเยอะนะอ่าอันนี้ก็ถือว่าสร้างกำไรให้กับ DITTO เข้ามาแล้วนะในแง่ของการเข้าลงทุนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ
ครับ อ่านะครับ
นะ
นอกจากนี้เนี่ย DITTO เขาบอกว่าเขาก็ได้ได้เงินปันผลนะ
อืม
จากหุ้นสามัญในบริษัทโสมภา
อ่าโสมภา
อินฟอร์เมชั่นเทคโนโลยีจำกัดมหาชน
ใช่
ก็เป็นเงินปันผลจากการดำเนินงานในปี
อ่า
หกหก
ครับ
เพิ่มเติมนะครับ
อืม
ทั้งสิ้นเนี่ยจำนวน สามสิบ ล้านบาท
อืม
โดยบริษัทเนี่ยรับรู้รายได้ปันผล
อืม
ในส่วนที่บริษัทเข้าไปถือหุ้นเนี่ย
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเป็นเงินปันผลประมาณ
ครับ
ห้า ล้าน
อืมโอ้โหแสดงว่าถ้าดูแบบนี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาทนี่ได้จากลูกๆตัวนี้สองก้อนนี้หกสิบล้านนะ
กว่าบาท เยอะอยู่เยอะอยู่ ครับ
เกือบครึ่งเลยนะฮะสำหรับกำไรทั้งหมดที่ออกมาล่าสุดนะครับ
ครับ อืม นะครับ
นะฮะ
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจ เพราะอย่างที่บอกว่า DITTO เองเนี่ย
อือฮึ
เอ่อ นอกเหนือจาก DITTO แล้วเนี่ย เขายังมีบริษัทที่เป็นทั้งที่ไปถือหุ้น
อืม
เป็นทั้งพันธมิตร
อ่า
อ่า แล้วก็เป็น อ่า เจ วี
ครับ
ที่มาร่วมทุนกัน
อ่าใช่
ในการดำเนินการ แต่หลักๆเนี่ย DITTO เขาก็ใช้นี่แหละฮะ เรื่องของนวัตกรรมที่เขามี
อืม อืม
ตัว เอ่อ โปรแกรมต่างๆ เทคโนโลยีทาง
ครับ
ไอ ที
อืม
ยังไม่นับรวมของทีม G ที่เขามีทางด้านวิศวกรรม
อืม อืม
ต่างๆเนี่ยมาผนวกรวม
ใช่ ใช่ใช่
ในการไปทำงานด้วย
อ่านะครับแล้วก็ทีมจีไหนๆพูดถึงแล้วเขาก็มีการแต่งตั้งคุณเอ่อ ซี อี โอ คนใหม่นะคุณชวลิตดรชวลิตหรืออาจารย์ชวลิตที่หลายๆคนรู้จักกันนะฮะ
ครับ ใช
กลับมาเป็น
่
ซี อี โอ ของทีม G อีกครั้งหนึ่งคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งทีม
อืม
G มาเลยนะ
ถูกต้อง
และหลังจากนั้นไปแกก็ออกไปนะครับแล้วก็ เอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยล่าสุดกลับมาละ
คือถ้าเกิดใครจำกันได้ในช่วงน้ำท่วมปี
ไปซิโน
ห้าสี่ เนี่ย
อือฮึ
ที่จะเป็นตัวไทยฝัด
อือฮึ
ไทยฝัดเนี่ยเป็นเหมือนองค์กรแล้วก็มีอาจารย์ชวลิตนี่แหละฮะ
ครับ อือฮึ
ที่ขับเคลื่อนแล้วก็ให้ข้อมูลกับเรื่องของวิศวกรรมทางน้ำ
อ่า อ่านะ
ในเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมการใช้บิ๊กแบ็กต่างๆหรือว่าการที่จะผันน้ำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพ
ครับ อือฮึ อือฮึ อ่านี่
ก็ทีม G นี่แหละ
ใช่น่าสนใจนะฮะว่าจะฟื้นในแง่ของรายได้และกำไรของทีม G ที่อาจจะดูช่วงหลายปีที่ผ่านมาอาจจะซบเซาลงไป
ครับ
น่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ แล้วก็เป็นผลดีต่อผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือตัวของ DITTO อีกทางด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม